สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้ราคายังไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท รับซื้อที่ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสองร้อย บาท รับซื้อที่ หกหมื่นเจ็ดสิบเก้า บาท แปด สตางค์ และราคาทองเช้านี้ราคาไม่เพิ่มไม่ลดราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ส่วนสปอตโกเช้านี้มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายทำกำไร สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่ศูนย์ศูนย์สามจุดสี่ศูนย์หนึ่ง ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่ศูนย์ศูนย์สองจุดแปดหนึ่งศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดสามสามแปด เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ